สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สี่ อี พี เหมือนเดิม เพียงแต่วันนี้ไม่มีทีเด็ดทายสกอร์สูงต่ำนะครับ แต่ สี่ อี พี เป็นตัวเน้นชุดเน้นเดี่ยวทั้งหมดเลยนะ ก็ฝากติดตามกันให้ครบถ้วนด้วยนะ ช่วงนี้บอลโอเคก็รู้สึกแปลกใจกับตัวเองเหมือนกัน หยิบจับอะไรมาก็หลุดมา ยืนแดนลบมาสองวันติดแล้ว ผิดฟอร์มไปเฉยๆ วันนี้พยายามอย่างที่สุดที่จะดึงคืนให้กับทั้งหมดนะครับ พยายามเต็มที่ในทุกๆวันจริงๆ เพราะว่าทุกตัวที่บอลโอเคนำมาฝาก บอลโอเคก็นำไปลงทุนเองครับ ถ้าบวกก็แฮปปี้ครับ ถ้าลบก็เจ็บหนักเหมือนกัน เรามาเริ่มต้นที่ อี พี หนึ่ง ครับ เป็นเกมระหว่างเอเวอร์ตันกับแมนยูไนเต็ด ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่จะมารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูลดูแฮนดิแคป เอเวอร์ตันกับแมนยูไนเต็ด ศึกพรีเมียร์ลีก แข่งขันกันตอนห้าทุ่มครึ่ง แมนยูไนเต็ดบุกมาต่อที่เสมอ เป็นราคาที่ต่อถูกมากๆ เพราะด้วยชั้นทีม แมนยูไนเต็ดดีกว่าใหญ่กว่า อยู่อันดับที่หกของตารางมีถึง ยี่สิบเอ็ด คะแนน อย่างน้อยก็ยังลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ แต่วันนี้โอ้โหราคาต่อมาถูกถูก ถูกจนรู้สึกได้เลยว่ากลัวเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันเองนะครับ เดิมทีมีอยู่ สิบสี่ คะแนน แต่ว่าถูกตัดไปถึง สิบ คะแนน จากกรณีผิดกฎ ผิดกฎการสร้างรายได้ หล่นมาอยู่อันดับที่ สิบเก้า มี สี่ คะแนน เหมือนย้อน เหมือนย้อนกลับไปในช่วงต้นที่เอเวอร์ตันกำลังดิ้นรนหนีการตกชั้น หมายถึงว่าดิ้นรนออกจากโซนพื้นที่สีแดงเลย แล้วพอหลุดออกไปได้ โดนตัดแต้มกลับมาที่เดิมอีก ประเด็นคือ หนึ่ง นักเตะเอเวอร์ตันจะถอดใจไหม สอง ในทางกลับกันจะยิ่งกุมมือประสานกำลังเอาให้สโมสรรอดวิกฤต ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะเป็นอย่างหลัง เพราะแน่นอนครับ ในเมื่อสโมสรมันยังอยู่ เกมในมือมันยังมี พวกเขาโดนตัดแต้มไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะนั้นต้องรวมจิตรวมใจนะ สร้างผลงานให้ดีต่อไปแล้วก็อยู่รอดให้ได้ เอเวอร์ตันนะครับ ก่อนหน้านี้ผลงานยอดเยี่ยมมาก ห้าเกมหลังสุดชนะสาม เสมอหนึ่ง แพ้หนึ่ง การลงทุนทำกำไรได้ถึงสี่เกมขาดทุนไปหนึ่งเกม เรียกว่าอยู่ในโซนปลอดภัยแล้วอ่ะ เพราะนั้นวันนี้โดนตัดแต้มมาอยู่รองบ๊วยมีสี่คะแนน ถ้าพวกเขายังสามารถอยู่ในฝักในฟอร์ม ที่ทำได้ดีก่อนหน้านี้ โอกาสรอด บอกเลยว่าเด่นชัดกว่าหลายๆทีมด้วยซ้ำไป ส่วนแมนยูไนเต็ดแม้อยู่อันดับที่หกของตาราง แต่ผลงานห้าเกมหลังสุดต้องบอกว่าทรงไม่สมควรกับเป็นทีมใหญ่เลย เพราะชนะได้แค่สอง แพ้สาม และสองเกมที่ชนะได้นั้นก็เป็นการชนะทีมที่เป็นรองพวกเขามาก อย่างฟูลแลมหรือแม้กระทั่งลูตันทาวน์ ด้วยสกอร์เบียดเบียด และลูกเกมหืดหืดหนืดหนืดหนึ่งศูนย์ การลงทุนกำไรไปได้แค่เกมเดียวที่เหลือขาดทุนหมด เพราะนั้นบอกเลยว่า มีความย้อนแย้งกันนะ ทีมใหญ่กับทีมเล็ก ภาพรวมมันกลายเป็นทีมเล็ก ที่อยู่โซนท้ายดูดีกว่าทั้งในแง่ผลงานและการลงทุน แต่อย่างไรก็ตามครับสถิติการเจอกันยังคงเป็นเป็นแมนยูที่ดูดีกว่า ห้าเกมหลังสุดแมนยูชนะได้ถึงสามเกม เอเวอร์ตันชนะหนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกม และนี่คือข้อมูลพื้นฐานของเอเวอร์ตันกับแมนยู ส่วนตัวพูตัวแฮนดิแคปของเอเวอร์ตันแมนยูนั้นเจ้าทั้งห้าราย วันนี้เชื่อใจเจ้าบ้านเอเวอร์ตัน ปรับราคาลดลงหมดเลยครับในช่องเอเวอร์ตัน และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยครับในช่องแมนยู โอกาสเสมอขึ้นสามลงสอง เพราะนั้นตัวพูอยู่กับเอเวอร์ตัน แฮนดิแคปในราคาเสมอแมนยู เจ้าเสียงข้างมากสี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาลดลงในช่องบอลรองเจ้าบ้านเอเวอร์ตัน และสี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องบอลต่อทีมเยือนแมนยู แม้ราคาจะมีแค่น้ำแต่ทั้งพูและแฮนดิแคปยืนอยู่กับเจ้าบ้านเอเวอร์ตันทีมโซนท้ายที่ถูกตัดแต้มทั้งคู่เลยนะ ถ้าพูแบบนี้แฮนดิแคปแบบนี้เชื่อเหลือเกินว่าเอเวอร์ตันน่าจะสู้กันแบบยิบตาครับ สถานการณ์กลับมาหลังพิงฝามาจนต่ออีกครั้ง อยู่ต่อขออภัยครับไม่ใช่อยู่ต่อดิอยู่รองนะ อยู่รองเจ้าบ้านเอเวอร์ตัน เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งนะ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่งใน อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ อยู่รองเอเวอร์ตันครับ ไม่ชนะก็เสมอไม่แพ้แมนยูนะ ต้องกล้าต้องกล่าวกันอย่างนี้เลย เพราะว่าเราจะจัดหนักกันที่เอเวอร์ตันกันตัวแรก ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี สอง ถึง อี พี สี่ เป็นตัวในชุดเน้นเดี่ยวเหมือนกันก็ติดตามกันให้ครบถ้วนนะ ย้ำนะวันนี้ไม่มีทีเด็ด ทายสกอร์สูงต่ำนะครับ ตัดออกไปก่อนนะ เรามาเนื้อเนื้อเน้นเน้นสี่ตัวกัน ขอให้เราโชคดี ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ